บ้านไหนที่สนใจอยากจะติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ ลองดูคลิปนี้ก่อนนะคะ อาจจะได้เคล็ดลับดีๆไปใช้กัน แต่ตอนนี้ฝากทุกคนกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เป็นหนึ่งในพลังงานทางเลือกจากธรรมชาติ ที่หลายประเทศเนี่ยผลักดันให้นำมาใช้ หลังกับเผชิญกับวิกฤตขาดแคลนพลังงาน โดยบริษัท Google นะคะ ได้เผยว่ามียอดการค้นหาการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนดาดฟ้า เพิ่มสูงกว่า 60% เมื่อปี 2022 ซึ่งแสดงให้เห็นว่านอกจากบริษัทผู้ผลิตและนักพัฒนาแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะคะ คนทั่วไปเนี่ยก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ Google จึงได้เปิดตัวเทคโนโลยี Solar API ที่ใช้งานควบคู่ไปกับ Google Map เพื่อวางแผนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ตามความต้องการของลูกค้านะคะ หลักการทำงานของ Solar API ก็คือจะใช้เทคโนโลยีดาวเทียมร่วมกับ Google Map ศึกษาภาพจากมุมสูงไปยังสถานที่ที่ต้องการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ระบบจะคำนวณพร้อมแสดงข้อมูลขนาดความสูงของอาคารบ้านเรือน ขนาดหลังคา และปริมาณพื้นที่บนหลังคาที่สามารถรองรับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ได้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ระบบเนี่ยนะคะสามารถคำนวณอาคารบ้านเรือนได้มากกว่า 320 ล้านหลังใน 40 ประเทศเลยค่ะ Solar API ทำงานโดยใช้ 2 ระบบควบคู่กัน นั่นก็คือ The Building Insight เป็นระบบที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับที่ตั้งของอาคาร ซึ่งให้ข้อมูลหลายอย่างค่ะ เช่น ขนาด และปริมาณพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะได้รับความลาดเอียงของหลังคา และการจำลองการผลิตพลังงาน หากติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งสามารถนำข้อมูลนี้มาวิเคราะห์ได้อีกหนึ่งระบบ The Data Layer เป็นระบบที่รวบรวมข้อมูลพลังงานแสงอาทิตย์จากพื้นที่โดยรอบ พร้อมให้รายละเอียดเกี่ยวกับแสงและเงาที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์ที่จะติดตั้ง และสามารถจำลองการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบบดิจิทัล โดยสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ เพื่อให้สะดวกต่อการติดตั้ง และเป็นการจำลองรูปแบบแผงโซลาร์เซลล์หลังติดตั้งไปในตัว ซึ่งการใช้เทคโนโลยี Solar API นั้นนะคะ แม้จะใช้เวลาค่อนข้างนานมาก เนื่องจากต้องผ่านกระบวนการต่างๆ มากมายค่ะ แต่ก็สามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนในอากาศ รวมถึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานจากธรรมชาติ จึงเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนไปในตัวนะคะ การจำลองการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ช่วยให้เราสามารถขจัดปัญหาดังกล่าวได้ พร้อมนำการใช้พลังงานหมุนเวียนมาอยู่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ Solar API ยังสามารถคำนวณปริมาณพลังงานที่จะได้รับจากการติดตั้งบนหลังคาที่ตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทุกหลังค่ะ เพื่อให้เราได้รับข้อมูลเชิงลึก และสามารถนำข้อมูลเหล่านั้นมาประเมินการใช้งานไฟฟ้าของบริษัทเรา รวมถึงบ้านเรือนทั่วไปได้อีกด้วย เป็นไงกันบ้างคะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ล้ำหน้าไปมากๆ ช่วยให้เราวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รอบตัวเราได้ดีทีเดียวค่ะ บ้านไหนนะคะ อยากจะติดพลังงานแสงอาทิตย์ ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ